อืม คุณตั้มกันแดดบอกว่าผู้หญิงชุดดำน่าจะเป็นเรื่องสมัยก่อนที่มีแท็กซี่เจอผู้หญิงชุดดำที่รับมาด้วยไปส่งที่วัดเสมียนนารีหรือเปล่าคะ ใช่ครับ อันนั้นคือเรื่องในตำนานเลย ผู้หญิงชุดดำตัวที่เป็นจิงเกิลตัวเมื่อครู่นี้แหละนะครับ แต่ว่าเรื่องราวของผู้หญิงชุดดำก็มีต่างที่ต่างถิ่น ต่างที่มาที่ไปต่างเรื่องราว เหมือนกับเรื่องที่พี่ต้อม คุณต้อมราชบุรีจะเล่านี่แหละนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของสาวชุดดำ แล้วเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในโรงงานแห่งหนึ่งจังหวัดใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละนะฮะ พี่ต้อมอยู่ในสายเรียบร้อยแล้ว พี่ต้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป๋าออสครับ
ยินดีต้อนรับคุณต้อมครับผม
ครับผมครับป๋าออส
นะ คืนนี้เป็นประสบการณ์รุ่นพี่ถูกไหมคุณต้อม
ใช่ครับผมเป็นประสบการณ์ของรุ่นพี่ครับป๋าออสครับผม
โอเค เชิญได้เลยครับ ผู้หญิงชุดดำรุ่นพี่เล่าอะไรให้ฟังเจออะไรมา
อ่า ครับผมป๋าออส
ฮะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผู้หญิงชุดดำที่ผมจะเล่าต่อไปเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงชุดดำที่อยู่วัดเสมียนนารีนะป๋าออส
ครับ
เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเรามาฟังดูในเรื่องราวแล้วกันว่าทำไมมันจะต้องตั้งชื่อนี้ขึ้นมาครับป๋า
ยินดีครับผม
แล้วก็ก่อนที่จะนำมาเล่านะฮะเนื่องจากว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาประมาณสักสิบกว่าปีก่อนได้ก่อนที่ผมจะนำมาเล่าเนี่ยก็เลยขออนุญาตแล้วกันรุ่นพี่ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังถ้าหากว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้มันไปเกี่ยวข้องหรือว่าไปไปพูดถึงบุคคลที่เกี่ยวในเรื่องนี้ก็ต้องขอโทษขอขมาด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับ
อ่าฮะเรื่องนี้อ่าเรื่องนี้ผมได้ฟังมาจากรุ่นพี่ที่ทำงานคนหนึ่งผมขอตั้งชื่อแกว่าพี่เอกแล้วกัน
ครับ
อ่าฮะพี่เอกเนี่ยแกมาทำงานเป็นหัวหน้าทางฝั่ง marketing ครับผมแต่ก่อนนี้แกเคยทำงานที่สำนักข่าวแห่งหนึ่งมาก่อนครับป๋า
ฮะ
อ่าสำนักข่าวอ่าตอนนั้นเนี่ยแกทำเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสาระทั่วไปสาระทั่วไปไม่ใช่ข่าวฆาตกรรมหรือว่าข่าวการมงการเมืองต่างเป็นข่าวทั่วไปถ้าหากว่าข่าวต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าคนไม่พร้อมหรือว่าคนออกไปทำงานกันเนี่ยทางฝ่ายทางฝ่ายของข่าวทั่วไปเนี่ยก็จะต้องเตรียมเตรียมพร้อมที่จะต้องไปทำงานออกออกไปทำงานให้
ครับ
อ่าแล้วตอนนั้นนะฮะเอ่อกองบกเนี่ยใช้ให้ตัวของพี่เอกเนี่ยไปถ่ายทำข่าวข่าวหนึ่งซึ่งมันเกิดเหตุการณ์อยู่ที่บอกชื่อจังหวัดได้เนาะป่าเนาะ
ได้จ้ะได้
อ่ามันเกิดขึ้นที่จังหวัดจังหวัดสมุทรปราการครับผมที่นั่นก็จะมีโรงงานเยอะๆนะฮะ
ครับ
โรงงานเยอะแล้วก็จะมีอ่าโทษนะฮะเป็นเพื่อนบ้านของเราเนี่ยทำงานอยู่ที่นั่นน่ะเยอะด้วย
ครับ
อ่า แล้วคราวนี้โรงงานที่ว่าเนี่ยป๋าออสมันเป็นโรงงานผสมสีแล้วก็เกิดไฟไหม้ขึ้นมาครับป๋า
ครับ ๆ
อ่า เกิดไฟไหม้ขึ้นมาเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อน อ่า พี่เอกเนี่ยก็ถูกกองบกเนี่ยใช้ให้ไปถ่ายทำข่าวที่นั่น พี่เอกก็ไปนะฮะ
ครับ
ออกไปตอนช่วงประมาณสักบ่ายๆได้ ก็ไปถึงอ่ะ คือเหตุการณ์เนี่ยไฟมันยังไม่สงบเลยป๋า
ครับ
ไฟมันยังไม่สงบเลยก็คือไฟมันก็โหมกระหน่ำ โอ้
เป็นเคมีอะเนาะ
ไฟนี่สูงขึ้นมาเลยเออเป็นเป็นเคมีทั้งนั้นนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นโรงงานผสมสีนะที่นั่น
เออ ครับ
เออไฟก็ยังโหมกระหน่ำอยู่เลย และเอ่อระหว่างที่พี่เอกเนี่ยแกถ่ายทำข่าวนะครับผมตอนนั้นพี่เอกแกไปคนเดียวแกไปถ่ายทำไปเก็บนู่นเก็บนี่เอามาเพื่อที่จะเอามาเป็นเอ่ออะไรอะเขาเรียกว่า
ครับ สกูปข่าวเนื้อข่าวอา
เอามาใส่ในสกู๊ปอ่าสกู๊ปข่าวตอนนั้นอ่าฮะ
ครับ
ครับแกก็ถ่ายทำระหว่างที่แกถ่ายนะป๋าก็คือแกเห็นจะชัดเลยว่า มันเป็นโรงงานชั้นเดียวนะครับแต่มีขนาดพื้นที่กว้างกว้างพอสมควรเลย
ครับ
ในระหว่างที่แกถ่ายทำนะป๋าแกเห็นชัดเลยว่ามันมี มันมี ร่างของคนนะป๋า ร่างของคนที่ถูกไฟคลอกจนเห็นเป็นสีดำๆนะฮะ
ครับ
กองอยู่ในในโรงงานแห่งนี้ด้วย
ครับ
ระหว่างที่ถ่ายนะป๋าคือแกไม่เคยเห็นคนตายที่แบบอย่างเงี้ยมันคือแบบมันเป็นการตายที่ทรมานมากนะมือแกสั่นเลยน้ำตาแกไหลออกมาเลยตอนนั้นระหว่างที่แกถ่ายออกมา
ครับ ครับ
อ่าฮะอย่างที่เราเคยเห็นในคลิปที่มันเกิดขึ้นในข่าวเมื่อเร็วๆเนี้ยที่เป็นเอ่ออะไรอ่ะเป็นผับแห่งหนึ่งเนาะที่ว่าไฟมงไฟไหม้น่ะ
อืม
คือต้องบอกก่อนนะว่าคือจะมีหลายๆคนเนี่ยถามว่าระหว่างทำไมที่ถ่ายไม่ไม่เข้าไปช่วยเขาอ่ะ พี่เอกบอกว่าไฟตรงจุดนั้นต้องมันแรงมากๆมันแรงถึงขนาดที่ว่าอยู่ห่างขนาดเนี้ยแกรู้สึกว่าขนแกไหม้หมดเลยอ่ะ
เออ ๆ
มันไม่สามารถเข้าไปได้ใกล้ป๋า
ครับ
ผมผมเนี่ยแกรู้สึกเลยว่ามันร้อนหมดเลยหน้าเนื้อนี่มันร้อนเผาหมดเลย
ครับ <coughs>
ขนาดนั้นอยู่ไกลนะฮะ
อืม ๆ
แกต้องแบบถ่ายอยู่อย่างเงี้ยถ่ายถ่ายไปฮะพยายามเก็บรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ
ก็เห็นแล้วฮะว่ามีคนเนี่ยโอ้โหไฟลุกท่วมอยู่ตรงกลางโรงงานตรงนั้นแกก็ถ่ายไปน้ำตาแกก็ไหลคอไป
อืม อืม
อ่าส่วนสาเหตุการเกิดไฟไหม้ไฟไหม้เนี่ยเดี๋ยวผมขอสั้นๆหน่อยแล้วกันก็คือมันเกิดขึ้นจากความประมาทของคนในโรงงานคนหนึ่ง เออก็คือรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยทำงานเกี่ยวกับพวกสารเคมีต่างๆเนาะแล้วคราวนี้ดูดบุหรี่กับป๋า
ครับ
ดูดบุหรี่แล้วก็อีท่าไหนไม่รู้ฮะไปเขี่ยลงไอตัวกระป๋องสีมันคือกระป๋องสีมันเป็นกระป๋องสีเล็กๆเนี่ยป๋าคือมันเกิดขึ้นจากจุดเล็กๆเล็กมากๆเลย
ครับ
มันเป็นกระป๋องสีเล็กๆแล้วคราวนี้พอไฟมันลุกผึบขึ้นมาตอนแรกเนี่ยถ้าหากว่าเขารู้จักวิธีการที่มันจัดการดีกว่านี้มันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็ได้ก็คือพอมันไฟลุกคุบตรงกระป๋องสีเนี่ยสิ่งที่เอ่อต่างด้าวคนนี้ทำอ่ะคือป๋าก็คือเขาเทน้ำ
ครับ
เทสีในกระป๋องเนี้ยลงมา
เออ อา
พอเทลงมาเท่านั้นแหละครับโอ้โหมันคราวนี้เรื่องราวมันบานปลายเลยครับผมไอ้สีเหล่านี้น้ำน่ะมันลาดออกมันขยายวงกว้างขึ้นมาปุ๊บแล้วคราวนี้มันก็ไปโดนไอ้ตัวถัง
อ๋อ
เขาเรียกว่าถังที่มันใส่ตัวทินเนอร์หรือสักอย่างนู้นฮะที่เป็นสารเคมี
เออๆเออ
โอ้โหป๋าคราวนี้มันเหมือนกับหนังหนังแบบ
กลายเป็นทะเลทะเลเพลิงเลย
หนังอะไรอะหนังสงครามเนี่ยมันระเบิดต้มต้มต้มเลยฮะคราวนี้
อ้อ
ระเบิดเป็นจุดเป็นจุดเลย
อา
แล้วเขาบอกว่าในเหตุการณ์น่ะจริงๆวันนั้นน่ะโชคดีอย่างนึงก็คือคนในในโรงงานนั้นน่ะจริงๆน่ะมีหลายชีวิตนะแต่เผอิญว่าวันนั้นเนี่ยทุกคนนะฮะเหมือนกับเขาเนี่ยมาทำงานกันแค่ประมาณสักเจ็ดคนคนอื่นๆเนี่ยไม่ได้มาทำงานกันวันนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรไม่รู้คนมาน้อยวันนั้น
ครับ
มีแค่เจ็ดคน
อา
อ่าเจ็ดคนเนี่ยมีคนตายที่เกิดเหตุอยู่สี่คน
อา
มีคนตายที่เกิดเหตุอ่ะสี่คนส่วนอีกสามคนเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไปหาคนช่วยอ่ะป๋า
อา
เออไปหาคนช่วยตามเอ่อโรงงานนู้นโรงงานนี้ออกไปข้างนอกไปหาคนช่วยคือตอนแรกเนี่ยก็คือคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะจัดการได้เนาะ
อา
เนื่องจากว่าไฟเนี่ยมันเกิดขึ้นจุดมันเป็นจุดเล็กๆเองแต่พอกลับมาอีกทีนึงเห็นไฟมันลุกก็หกแบบโหมขึ้นมาแล้วก็คือทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้แล้วสามคนที่ออกไปหาคนช่วยเนี่ยก็เลยรอดไป
อา อา
พระเอกก็ถ่ายไปถ่ายไปตอนนั้นพยายามที่จะเก็บรวบรวมสกู๊ปข่าวที่มากที่สุดนะฮะเอ่อแกก็ทำไปใจแกก็แบบมันฝ่อนะเนื่องจากว่าแกไม่เคยเห็นเหตุการณ์เนี้ย
อืม
มันชัดมากแล้วคราวเนี้ยเอ่อตอนที่มาทำสกู๊ปข่าวเนี่ยแกจะต้องได้รายชื่อของคนสี่คนที่ถูกไฟไหม้
ครับ อา
แกก็มาหาชื่อแต่คราวเนี้ยคือจากการที่มันดูในสภาพตอนนั้นนะป๋าคือมันไม่สามารถดูออกเลย
ครับ อืม
ว่าคนคนนี้เป็นใครรู้ว่าหายไปสี่คนมีสี่คนแน่ๆที่ต้องตายแต่สี่คนเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าคนนี้เป็นใครบ้างเป็นใครบ้างดูไม่ออกเลย
ครับ
อ่าคราวเนี้ยอ่าหลังจากที่ไฟไหม้ต่างๆเสร็จไปปุ๊บเนี่ยพระเอกก็ต้องเก็บอ่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ต้องมาถ่ายทำอ่าหลังจากที่เหตุการณ์เนี่ยมันสิ้นสุดไปเนาะ
อา
กลับมาหลังจากที่ไฟต่างๆเนี่ยคือมันมอดดับหมดแล้วกลับมาก็คือเห็นเพียงแค่กองขี้เถ้ากองขนาดใหญ่
อา
อ่ากับโครงสร้างเหล็กต่างๆที่มันถูกเผาไปหมดแล้วตอนนั้น
อืม
เห็นเป็นโครงสร้างของโรงงานเล็กๆโรงงานหนึ่งดูไม่ออกเลยว่าเป็นโรงงานมาก่อน
อา
แกก็มาถ่ายทำเดินเก็บนู่นเก็บนี่ถ่ายแกไปเรื่อยก็จำได้ตรงจุดเนี้ยแกเห็นว่ามีคนเนี่ยนั่งอยู่นะคือนั่งในลักษณะแบบเหมือนคุกเข่าอ่ะป๋าคุกเข่าแล้วเอามือกอดตัวเองเอาไว้นะแล้วไฟก็ลุกท่วมอ่ะแกจำได้คือภาพมันติดตามากเลยตรงนั้น
อืม โอ้ ครับ
อ่าแกก็ถ่ายไปถ่ายไประหว่างที่แกถ่ายไปอ่ะป๋าก็คือแกมีความรู้สึกว่ามันมีเสียงคนเนี่ยพูดอยู่ข้างๆหูของแก
เออ
มันเป็นเสียงของผู้ชายนะฮะบอกว่าตามคนมาช่วยทีตามคนมาช่วยที
อืม
พูดอยู่ข้างหูบางคนก็ร้องออกมา
อืม ครับ
บางคนก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่ข้างๆหูของพี่เอกแก
ครับ
พี่เอกก็ถ่ายทำไปก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเสียงแว่วๆหรือเปล่าแต่ใจแกก็คิดแหละว่ามันมันน่าจะเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของลี้ลับมาแหละแต่แกก็ไม่พูดอ่ะแกก็ถ่ายไปถ่ายไปกองบกให้มาถ่ายแกก็ถ่ายไปอ่าจนกระทั่งพี่เอกเนี่ยกลับไปที่ทำงาน
อืม ครับ ครับ
กลับไปที่ทำงานแต่ก็คือยังไม่ทราบนะว่าคนสี่คนที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเนี่ยมีใครบ้างก็คือมันจะต้องเอาไปลงในรายชื่อด้วยตอนนั้นยังไม่ทราบเหมือนกันมันจะต้องทำการเขาเรียกอะไรอะ
อืม พิ
พิสูจน์อัตลักษณ์อ่ะเออ
พิสูจน์อัตลักษณ์ของ เออ
ใช่ฮะเนื่องจากว่าศพมันไหม้คือแบบไม่มีชิ้นดีเลยแกก็ยังอ่ะยังไม่มีทราบรายชื่อมาต่างๆเนาะก็คือมีแต่ภาพต่างๆภาพก่อนไฟไหม้หลังไฟไหม้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเงี้ยแกก็เอาไปที่เอาไปตัดตรงตัดต่อต่างๆเนาะเอาไปลงคอมแกที่สำนักงานแก
อา อืม ครับ
พอแกเข้ามาที่ทำงานเนี่ยน้องๆพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยน้องๆในที่ทำงานของพี่เอกเนี่ยบอกกับพี่เอกว่าพี่เอกพี่ไปทำอะไรมาเหรอ ทำไมเนื้อตัวพี่มันเหมือนกับมีกลิ่นเนื้อไม่ไหม้แบบลอยอยู่เต็มตัวพี่ไปหมดเลยอะ
โอ้โฮ
คือมันเป็นกลิ่นเนื้อไม่ไหม้อะป๋าคือมันไม่ใช่แบบเนื้อเนื้อย่างเกาหลงเกาหลีอะไรอย่างนี้นะ
เออ
อ่าแต่เขาบอกว่าไอ้กลิ่นเนื้อไม่ไหม้เหล่านี้มันเป็นกลิ่นที่แบบ สะอิดสะเอียนอะป๋า
เออ
อ่ามันเป็นกลิ่นที่แบบสะอิดสะเอียนอะพี่เอกก็ดมตามตัวแกหรือว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าแกเข้าไปในกองขี้ท่งขี้เถ้าอะไรเปล่านะตอนไปถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เปล่าแกก็ไม่มีหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
เออน้องๆเขาก็แซวกันเฮ้ยพี่เขาตามพี่มาจากที่โรงงานหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
พี่เอกแกก็ไม่มั้งไม่มั้ง อ่ะก็คืออ่ะก็เอาโอเค มารวบรวมข่าวอะไรต่างๆเนาะวันนั้นแกก็นั่งทำงานอยู่ ก็นั่งตัดต่อจนถึงเย็นเลย จนถึงเย็นเลยครับผม คราวเนี้ย อ่าระหว่างที่พี่เอกทำงานเนี่ย มันมีน้องคนหนึ่งเดินมาหาพี่เอก เฮ้ยพี่เอกพี่ พี่พาใครมาด้วยเหรอผมเห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้เนี่ย
เออ
เออคือเป็นน้องแผนกอื่นนะครับผมนะเขามาบอกพี่เอกพี่เอกก็บอกไม่มีพี่ทำงานคนเดียวเนื่องจากว่าพี่เอกเป็นคนโสดนะครับผมนะยังไม่มีครอบครัว
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงชุดดำเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังพี่เอก
ครับ
อ่ายืนอยู่ด้านหลังของพี่เอกระหว่างที่พี่เอกทำงานพี่เอกก็บอกไม่มีนะพี่ก็นั่งทำงานคนเดียวนะแต่คือต้องบอกกันว่าหลังจากที่พี่เอกเนี่ยกลับมาจากการถ่ายทำข่าวครั้งนั้นนะฮะคือพี่เอกจะมีความรู้สึกว่าร้อนตัวมากๆมันร้อนเหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะมือมันเหมือนกับว่าพี่เอกเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ไฟไหม้นั้นน่ะอยู่ตลอดเวลาเลยคือมันจะรู้สึกว่ามันเปิดแอร์เท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่เย็นสักทีนึงมันร้อนมันร้อนอบอ้าวตลอดเลยที่ด้านหลังแก
เออ ครับ อืมอืม ครับ
อ่าพี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันคราวนี้น้องที่มาพักตอนนั้นน่ะพี่เอกเอ่อป่าออสก็คือว่าเขาสังเกตเห็นที่ด้านหลังของพี่เอกนะครับผม
ครับ
อ่าพี่เอกเนี่ยก็จะใส่เสื้อเชิ้ตนะฮะระหว่างที่แกทำงานเนาะ
ครับ
น้องเขาเห็นว่า มันเป็นรอยฝ่ามืออะป๋า
ที่ด้านหลัง
เป็นรอยฝ่ามือสีดำนะฮะแปะแปะแปะอยู่ทั่วหลังของพี่เอกเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อุ๊ย มันมาจากไหนอะ
อ่ามันมาจากไหนไม่รู้ป๋า
เออ
พี่เอกก็เพิ่งมาเห็นเอ้าเฮ้ยมันมาได้ไงว่ามันมันมันเหมือนกับรอยฝ่ามือรอยเขม่าไฟต่างๆนะฮะเหมือนกับคนดึงเสื้อพี่เอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ ครับ
เป็นรอยเขม่าไฟเต็มหลังพี่เอกหมดเลย พี่เอกแกก็ไม่รู้มาจากไหน
ครับ
แล้วแถมผู้หญิงชุดลงชุดดำต่างๆพี่เอกไม่รู้มาจากไหนมาด้วยมาด้วยกันได้ไงอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมๆ ครับ
แต่รู้อย่างเดียวก็คือว่าไอ้กลิ่นที่บอกว่ามันเหมือนกับกลิ่นเนื้อเนื้อไหม้อ่ะ
อา
เออพี่เอกแกก็พยายามดมมันก็ไม่มันก็ไม่มีกลิ่นนะแกไม่ได้กลิ่นนะ อ่ะแกก็เลยโอเคกลับบ้านมาต่างๆเนาะแกก็พยายามที่จะเอ่ออาบน้ำ อาบน้ำอะไรเงี้ยเพื่อที่จะ
ครับ
เอ่อกลบไอ้กลิ่นที่แบบน้องๆเขาแซวกันว่ามันกลิ่นเป็นกลิ่นเนื้อไหม้อะไรเงี้ย
ซึ่งตัวพี่เอกไม่ได้กลิ่นนี้ถูกเปล่า
อาบน้องอาบน้ำเสร็จ
พี่เอกไม่ได้กลิ่น
อะไรครับป๋า
พี่เอกไม่ได้กลิ่นนี้
พี่เอกไม่ได้กลิ่นครับป๋าครับผมกลิ่นเนี้ย
แต่คนอื่นได้กลิ่นหมดเลย เออ
คนอื่นได้กลิ่นหมดเลยเป็นกลิ่นเนื้อไม่ไหม้ครับป๋าครับผม
อื้อฮือครับ
อ่าพี่เอกก็กลับบ้านไปอาบน้ำอาบน้ำต่างตื่นเช้ามาก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
กลับไปแต่คือมันจะแปลกอย่างมันจะแปลกเหมือนกันแบบเหมือนกันทุกครั้งเลยก็คือตอนช่วงเวลาประมาณสักบ่ายๆได้ป่าจากเสื้อผ้าที่แบบว่าแบบเอี่ยมอ่องของพี่เอกเลยอะ
ครับ อา
เสื้อผ้าที่มันเอี่ยมอ่องของพี่เอกเลยตกตอนบ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีรอยฮะเป็นรอยเขม่าไฟเนี่ยติดอยู่ที่ด้านหลังของพี่เอกตลอดเลย
เฮ้ย
อ่าคือไม่ทราบว่ามาจากไหนป๋า
เออ ทุกวันเหรอ?
กับอีกสิ่งหนึ่งที่เพื่อนร่วมงานเนี่ยครับป๋าว่า
ทุกวันเหรอ?
อ่าทุกวันเลยฮะหลังจากเหตุการณ์ที่พี่เอกเนี่ยไปถ่ายทำสกู๊ปข่าวครั้งนั้นมา
อุ๊ย อืม
กลับมาสามวันได้ที่มันจะมีอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาคือจะมีรอยเขม่าไฟเนี่ยติดอยู่ที่ด้านหลังของพี่เอกบางทีมองไปมองมาเนี่ยมันเหมือนกับรอยฝ่ามือนะป๋าแปะอยู่ที่ด้านหลังของพี่เอกแก
เออ เฮ้ยโคตรแปลกเลย
อ่า กับคือมันจะมีเหตุการณ์ที่มันแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่ามักจะมีน้องๆเนี่ยเห็นว่ามีผู้หญิงชุดดำเนี่ยมายืนอยู่ที่ด้านหลังของพี่เอกระหว่างที่แกทำงาน
ครับ
ไม่ว่าพี่เอกจะไปไหนเนี่ยเขาจะสังเกตเห็นว่ามันมีผู้หญิงชุดดำเนี่ยมากับพี่เอกด้วยนะ
เออ
แล้วที่แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือตามพื้นน่ะป๋ามันจะมีฝ่าเท้าอะฮะเป็นรอยฝ่าเท้าเนี่ยมาเดินมาหาตรงจุดที่พี่เอกแกนั่ง
เฮ้ย มีรอยเท้าที่พื้นด้วยเหรอ?
อ่าฮะเป็นเหมือนกับรอยของคนแบบเป็นรอยฝ่าเท้าที่แบบไม่ใช่รองไม่ใช่แบบเป็นรอยรองเท้านะแต่มันคือจะเห็นเลยว่าเป็นเท้าของคนที่แบบว่าย่ำเขม่าไฟมาฮะเดินมาหาพี่เอกแก
เออ เฮ้ย เออ ครับ
เดินมาอยู่ตรงจุดของพี่เอกแกพี่เอกแกไม่รู้มาจากไหนวะไอ้สิ่งตรงนี้มันมาจากไหนคือแกก็พยายามที่จะหลอกตัวเองว่ามันมันจะเกี่ยวกันกับเรื่องที่คดีที่แกทำหรือเปล่าว่าแกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ ก็คือหลอกตัวเองใช่ไหม
เออ
หลอกตัวเองอยู่ว่าไม่ใช่
อ่า
ๆ
ว่าไม่ใช่แกก็คิดว่ามันน่าจะแบบมันบังเอิญหรือเปล่านู่นนี่นั่นรองท้องรองเท้าแต่คือมันเห็นชัดเลยว่ามันเป็นรอยมันเป็นรอยเท้าของคนนะก็คือมีหัวเท้าไอ้อะไรนะนิ้วมีนิ้วอ่ะนิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วนางอะไรเงี้ยครบเลย
อืม เออ เออ
เออเดินมาหาพี่เอกแกพี่เอกแกก็ไม่รู้ว่าเออมันเกิดมาจากอะไรวะสิ่งเหล่านี้คราวเนี้ยหลังจากที่พี่เอกเนี่ยจัดการเคลียร์งานของตัวเองของตัวเองเนี่ยก็หมดแล้วนะฮะ
ครับ
วันนั้นพี่เอกก็เลยกลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็วมาเสร็จปุ๊บแกก็ขับรถที่อ่าเกือบที่จะกำลังเข้าบ้านกันละบ้านแกก็จะเป็นล็อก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 นะครับผมก็จะมีเพื่อนบ้านของแกเนี่ยอยู่ด้วย
ครับ
คราวนี้มันมีเพื่อนบ้านของพี่เอกคนหนึ่งทักพี่เอกว่าเฮ้ยเอกไม่ได้เจอหน้าเจอตาตั้งนานนะวันนี้ดิ้งกันหน่อยไหมพี่เอกแกก็บอกไม่เอาไม่เอาวันนี้เหนื่อยแล้วพี่คราวนี้เพื่อนบ้านของพี่เอกเนี่ยบอกกับพี่เอกว่าเฮ้ยเออเอกสามวันแล้วนะที่กูเห็นผู้หญิงคนนึงเนี่ยมายืนอยู่ที่หน้าบ้านมึงอะใครเหรอวะ
เออ เออ
อ่าเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะบอกเหมือนกับเพื่อนที่ทำงานพี่เอกเลยว่ากูเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีดำเนี่ยมายืนอยู่ที่หน้าบ้านมึง
อืม
เออก็คือว่าทำไมมึงไม่ชวนเข้าบ้านเหรออะไรอย่างเงี้ยเขามาหามึงหรือว่าอะไรพี่เอกก็บอกไม่มีไม่มี
เออ
มาคนเดียวพี่มาคนเดียว
ครับ
เฮ้ยเพื่อนบ้านก็บอกกูเห็นนะตอนเนี่ยสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยกูเดินออกมานอกบ้านเนี่ยกูยังเห็นผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ที่หน้าบ้านอยู่เลย
เออ
พี่เอกก็บอกไม่มีไม่มีกูอยู่คนเดียว
ครับ
เออก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันพี่เอกรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่คนที่ออฟฟิศกับคนข้างบ้านเนี่ยพูดเหมือนกันคือว่า เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีดำมาหาแกอยู่กับแกตลอดเวลาเลย
ครับ
อ่าพี่เอกก็อืมคือตอนนี้เริ่มมีความมั่นใจมาแล้วแหละว่าเอ้ยเขาจะตามมาจากที่เกิดเหตุหรือเปล่าวะ
อืม
คราวเนี้ยเอ่อป๋าออสก็คือมันจะมีอยู่วันหนึ่งพี่เอกเนี่ยก็ได้รายชื่อของคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกไฟคลอกตายครั้งนั้นมานะฮะสี่คน
ครับ
อ่าก็ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างด้าวทั้งนั้นเลยตอนแรกเนี่ยตอนที่ไปทำข่าวเนี่ยพี่เอกก็คิดในใจว่าไม่น่าจะมีผู้หญิงหรอกมั้งน่าจะมีแต่ผู้ชายแหละ
อืม
คราวนี้ป๋าออสหนึ่งในสี่คนนั้นน่ะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งครับป๋า
ครับ
มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งถูกไฟคลอกตายในที่เกิดเหตุนั้นด้วย
ครับ
พี่เอกก็เลยมาคิดว่าอันนี้ของแกเนี่ยคิดเอาเองนะ
ครับ
แกคิดว่าผู้หญิงที่ใส่ชุดสีดำมาหาแกเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาน่ะใส่ชุดสีดำหรอก
โอ้
เพราะว่าในที่เกิดเหตุมันมีอยู่คนหนึ่งครับป๋าตอนนั้นน่ะแต่พี่เอกแกไม่กล้าดูสภาพศพนะฮะ
ครับ
ไฟน่ะป๋ามันคลอกขึ้นมาตั้งแต่เท้าจนถึงบริเวณลำคอนะครับมันเลยทำให้มองไกลๆเนี่ยเหมือนกับว่าคนคนนั้นน่ะใส่ชุดสีดำป๋า
คือที่เขาบอกว่าดำเป็นตอตะโกถูกเปล่า?
ใช่ครับป๋าเขาไม่ได้ใส่ชุดสีเอ่อเขาไม่ได้ใส่ชุดสีดำป๋าเพียงแต่ว่าเขาถูกไฟเนี่ยมันคลอกขึ้นมาตั้งแต่บริเวณเท้าฮะจนมาถึงตรงลำคอ
อืม เออ
มันเลยมองไกลๆเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนใส่ชุดสีดำนะป๋าจริงๆแล้วไม่ใช่
โอ๊ย
ครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของพี่เอกทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละครับป๋าแล้วก็หลังจากวันนั้นน่ะพี่เอกแกก็ไปทำบุญนู่นนี่นั่นให้กับดวงวิญญาณที่ล่วงลับไป
เออ
พี่เอกก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นน่ะดวงวิญญาณดวงนี้อาจจะเกิดขึ้นมาจากอาการตกใจในระหว่างที่ตัวเองเนี่ยกำลังหนีตายแล้วเผอิญว่าอาจจะเป็นเพราะพี่เอกเนี่ยไปทำสกู๊ปข่าวตอนนั้นอยู่พอดีหรือเปล่าเขาก็เลยตามพี่เอกมาด้วยอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าจะตามให้พี่เอกเนี่ยไปช่วยให้หน่อยไปช่วยเขาให้หน่อย
ซึ่ง ในระหว่างที่ถ่ายทำ ที่คุณต้อมเล่าให้
ครับ
ให้ ให้พวกเราชาว The Shock ฟังเมื่อครู่เนี้ย
ครับ
หลังจากที่เพลิงสงบถูกไหม ที่ไปถ่ายแล้วมีเสียงผู้หญิงบอกว่าให้ช่วยด้วย
อ่า อืมช่วยด้วยตามคนมาช่วยทีอย่างนี้ครับป๋า
แล้วก็มีเสียงผู้ชายด้วยถูกไหม?
อ่าใช่ก็คือจะมีเสียงระงมกันอยู่นะฮะบางทีก็ร้องให้ช่วยด้วยต่างๆเนี่ย
โอ้ เขาตามมาจากวันนั้นแหง ๆ เลย
อ่าใช่ครับป๋าตามมาจากที่เกิดเหตุฮะ
จน จนกระทั่งมันแบบเกิดรอยมือที่เหมือนแบบพยายามที่จะดึงคุณเอก
ดึง
ให้ช่วย ให้ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ใช่ ใช่ครับป๋า
แล้ว แล้วเธอก็ติดอยู่ตรงนั้น นั่นอาจจะเป็น ดวงจิตสุดท้ายที่แบบก่อนจะสิ้นใจอะนะ
ครับป๋าครับ
ที่แบบ คือ คือ คือสิ้นใจแล้วร่างวิญญาณออกจากร่างมาแล้ว แล้วเห็นใครสักคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ที่สุด
อืมอืมอืม
เขาก็มามากระชาก
ใช่ป๋า
มันก็เลย เลยติดมาจนกระทั่ง เพื่อนร่วมงาน
สามวัน อะฮะ
ใครต่อใครที่อยู่ใกล้พี่เอกได้กลิ่นเนื้อไหม้ เพราะว่าเธออะอยู่ข้างหลังพี่เอก
ใช่ เธออยู่ข้างหลังพี่เอกตลอดเลยครับป๋า
มันไม่ใช่ชุดสีดำ แต่ว่าที่ ที่ได้กลิ่น คือกลิ่นเนื้อของเธอที่ไหม้อะ
ครับ
ว้าย
แล้วมันไหม้มาจนถึงบริเวณลำคอน่ะป๋า ส่วน ส่วนบนเนี่ย ก็คือผม
เออ
ผมต่าง ๆ เนี่ยถูกไหม้หมดแล้ว
เออ
อะฮะ ครับ
โอ้ พี่แล้ว แล้ว พี่เอกนะ พี่ต้อม แล้วพี่เอกเขาช่วงนั้นเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ยังไงอะ ผมว่าเขาก็ต้องกลัวแหละ เพราะในใจเขา
กลัวป๋ากลัว
ในใจเขาต้องต้องรู้อยู่กับใจ
ครับ
แล้วโกหกตัวเองว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ แต่ตัวเองไม่ได้กลิ่นไง
อา
แต่ว่าคนแวดล้อมเนี่ย
แต่ตัวเองไม่ได้กิน ครับ
เห็นหมดเลย
ก็คือถ้าเกิดพูดจริง ๆ อะพี่เอก ก็คือแกจะพบเจอแค่ว่าด้านหลังของแกเนี่ยมันมีรอยเขม่าไฟแค่นั้นเองป๋า เอาจริงๆถามว่าแกกลัวไหม
ใช่ไง
แกแค่มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยตามมาจากที่เกิดเหตุนะ แกคิดแค่นั้น คือเขาแบบไม่ได้มาหลอกแว่พี่เอก อะไรเงี้ย เต็มที่เขาก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้าน อะไรเงี้ย เหมือนกับว่ารอว่าเมื่อไหร่อะพี่เอกจะไปช่วยเขาสักทีหนึ่ง อะไรเงี้ยป๋า
เออ
อา ๆ ครับ
ซึ่งมันก็แค่ สาม วัน ห้า วัน บางทีเขายังไม่รู้สึกตัวถูกไหมพี่ต้อม
ใช่ครับป๋าครับ เขาก็ตามพี่เอกอยู่ตลอดเลยครับผู้หญิงคนนี้
อืม อืม
ครับ
ถามนิดหนึ่งพี่ต้อม
อา
พี่เอกเล่าให้ฟังไหมว่า
ครับ
ภาพที่เห็นในเฟรมผู้หญิงที่แบบกำลังหนีไฟทุรนทุรายอะ ที่ ที่ที่
อา
ที่กล้องจับได้อะ กล้องพี่เอกก็จับได้อะ คือคนเดียวกับผู้หญิงคนนี้เปล่า?
ตอนนั้นดูไม่ออกแล้วป๋า
อา
เอ่อ ในที่เกิดเหตุเนี่ยเธอไม่ได้แบบวิ่งหนีทุรนทุรายนะป๋า แต่ตอนที่พี่เอกเห็นตอนนั้นน่ะ
อา
คือเหมือนกับว่านั่งคุกเข่าแล้วอะป๋า อยู่กลางกองไฟแล้วอะ
ครับ
เออ แต่ตอนนั้นดูไม่ออกว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะ รู้แต่ว่ามันเป็นร่างของคนอะป๋าที่ถูกไฟคลอกอยู่ตรงกลางโรงงานแล้ว
ซึ่งเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นเธอก็ได้
อา ใช่ป๋าเดา ๆดูว่าอาจจะเป็นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ไหม? เออ
ก็อย่างที่บอกครับ ก่อนเล่าก็เลยต้องขออนุญาตดวงวิญญาณทุกดวงที่นำมาเล่าในเรื่องครั้งนี้แล้วกันครับป๋าครับ
ครับ
อะฮะ
ๆ โอ้สนุก
ครับ
ฟังสนุก ฟังสนุกนะ แต่ไม่ใช่ชุดดำนะ
อา ไม่ใช่ชุดดำป๋า
แต่ ที่เห็นที่ดำคือเธอถูกไฟไหม้
ครับ
ร่างดำเป็นตอตะโกจนถึงคอ ตั้งแต่ข้อเท้าถึงคอ จนกระทั่งทุกคนเห็นนึกว่าเป็นผู้หญิงชุดดำ
ใช่ครับป๋า ใช่ครับป๋าครับ
โอ้ โอ้ สนุก สนุก ฟังแล้ว
อือฮึ
นึกภาพตาม คือคุณต้อมเล่าผมร้อนถึงที่เนี่ย เออ
อา ใช่ใช่
เปลว
ครับป๋า
คือเปลวความร้อนของ ของกองไฟอะคุณผู้ฟัง
อา
อืม รู้สึกได้ รู้ ป๋ารู้สึกได้ สนุก สนุก
ครับป๋า
ขอบคุณมากคุณต้อมราชบุรี
ครับ ครับป๋าอ๊อดขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณครับผม วันหน้ากลับมาอีกนะ
ครับ ได้ครับ ป๋า
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ